พอเราเรียนรู้ความจริงของกายของเวทนาของจิตใจไปเรื่อยนะของสังขารของจิตใจ ซ้ำๆๆๆนะเราจะเห็นนะทุกอย่างมันตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์ มันไม่เที่ยงมันเป็นทุกข์มันเป็นอนัตตาเสมอกันหมด ความสุขก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เสมอกับความทุกข์ เพราะความทุกข์ก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เหมือนกัน กุศลก็ตกอยู่ใต้ไตรลักษณ์เสมอกับอกุศล เพราะฉะนั้นธรรมทั้งหลายเนี่ยเสมอกันไปหมดนะด้วยความเป็นไตรลักษณ์ ตรงนี้จิตใจมันจะราบเรียบนะ ครูบาอาจารย์ยุคก่อนท่านบอกมันราบเหมือนหน้ากลอง ยุคของเราไม่รู้จักกลองแล้วนะ ไม่ค่อย รู้อะไรเท่าไหร่รู้แต่ ต้องบอกมันราบเรียบเหมือนหน้าจอ iPad นะ หน้ากลองไม่รู้จักแล้วนะ หน้าราบเรียบเหมือนหน้าจอมือถือเห็นไหมเรียบ ลื่นๆเรียบๆนะ เนี่ยจิตที่มันไม่ยินดีไม่ยินร้ายนะ เพราะฉะนั้นถ้าไปดูในสติปัฏฐานนะท่านสอนไว้เบื้องต้นนะมีวิหารธรรมนะ มีความเพียรแผดเผากิเลสนะ มีความรู้สึกตัวมีสติ นะ แล้วก็เจริญปัญญาไปเรื่อยสุดท้ายก็จะมาถึงประโยคเด็ด ถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ นะ วินยะโลเกอภิชฌาโทมนัสสะ ถอดถอนความยินดียินร้ายในโลกเสียได้ โลกก็บอกแล้วนะก็คือรูปธรรมนามธรรมนั่นแหละก็คือตัวขันธ์ห้านั่นแหละ จิตมันหมดความยินดียินร้ายในรูปธรรมในนามธรรมหมดความยินร้ายดียินร้ายในขันธ์ห้า เมื่อมันไม่ยินดีมันไม่ยินร้ายมันก็ราบเรียบนะเสมอกันไปหมดนะ จิตก็ไม่กระเพื่อม นะไม่เหมือนน้ำทะเลนะกระเพื่อมทั้งวัน แต่นี่มันเหมือนหน้าจอแท็บเล็ตหน้าจอมือถือเรานะเลี่ยนๆอย่างนี้ มันก็ราบ ไม่กระเพื่อมขึ้นกระเพื่อมลง งั้นภาวนานะสุดท้ายเนี่ย จิตจะหมดความยินดียินร้ายในรูปนาม เมื่อไม่ยินดีไม่ยินร้ายแล้วมันก็ไม่เข้าไปแทรกแซง ถ้ามันยินดียินร้ายมันก็จะแทรกแซงในรูปธรรมในนามธรรม ความทุกข์เกิดขึ้นมาก็หาทางละ ความสุขเกิดขึ้นมาก็หาทางรักษาเนี่ยแทรกแซง กุศลเกิดขึ้นก็หาทางรักษาไว้อกุศลเกิดขึ้นก็หาทางละ เนี่ยมันจะแทรกแซง แต่ถ้ามันเห็นทุกอย่างเท่าเทียมกันมันก็ไม่เข้าไปแทรกแซงละ ไม่มีความอยาก ไม่มีการแทรกแซง ก็ไม่มีความทุกข์เกิดขึ้นในใจอีกต่อไป จิตใจเข้าถึงความสงบ เหมือนความสงบที่ราบเรียบเสมอกันไปหมด